เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องกรองอากาศ Xiaomi ที่เราซื้อมาควรที่จะเปลี่ยนฟิลเตอร์กรองอากาศได้หรือยัง มีวิธีการเช็คฟิลเตอร์กรองอากาศง่ายๆ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหน้าจอของเครื่องกรองอากาศ Xiaomi แต่ละรุ่นจะมีการแสดงผลที่แตกต่างกัน บางรุ่นก็สามารถบอกเปอร์เซ็นต์ของฟิลเตอร์กรองอากาศได้เลย แล้วถ้าบางรุ่นที่ไม่มีล่ะ ยกตัวอย่างเช่น Xiaomi Smart Air Purifier สี่ Lite แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะเราสามารถเช็คเปอร์เซ็นต์ฟิลเตอร์กรองอากาศได้ โดยใช้แอปพลิเคชัน Mi Home ซึ่งมีให้โหลดทั้ง Android และ iOS ถ้าหากว่าใครโหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วให้เปิดเครื่องกรองอากาศให้ทำงานปกติทุกอย่างก่อน แล้วให้เข้ามาที่แอปพลิเคชัน กดเข้าไปที่ไอคอนบวกข้างบนแล้วเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง ถ้าเจอแล้วให้เข้าอุปกรณ์ที่เราต้องการได้เลย ให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านที่เราได้เตรียมเอาไว้ แนะนำให้เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ หลังจากนั้นก็รอสักครู่ แล้วเราก็สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องกรองอากาศได้แบบนี้เลย เครื่องก็จะทำงานและแสดงผลสภาพอากาศภายในห้อง แล้วถ้าเราเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นคำว่าฟิลเตอร์ ก็จะบอกสถานะว่าตอนนี้ฟิลเตอร์กรองอากาศของเครื่องนี้ใช้งานเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือใช้งานมากกว่า หก เดือน ควรเปลี่ยนนะครับ
ถ้าหากว่าใครที่เช็คเปอร์เซ็นต์ฟิลเตอร์เครื่องกรองอากาศของตัวเองเสร็จแล้ว เปอร์เซ็นต์ฟิลเตอร์เหลือน้อยใกล้จะหมด ทางเรานั้นก็มีช่องทางดีๆมาแนะนำ คลิกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ